ใครที่มาวีซ่าท่องเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่เยอรมันนะคะ แล้วแฟนขอแต่งงานนะคะเฟิร์นแนะนำให้ไปทำเรื่องหรือว่าไปติดต่อที่อำเภอเขตแถวบ้านแฟนนะคะ แล้วก็สอบถามว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำขอวีซ่าแต่งงานหรือว่าขอแต่งงานที่เยอรมันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะ แล้วเจ้าหน้าที่จะให้ list ต่างๆ เอกสารต่างๆให้กับเรานะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้เราเซ็นนะคะกรอกข้อมูลแล้วก็พร้อมกับลงลายเซ็นของเราตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บินกลับไปทำเรื่องที่เมืองไทยทำเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะ แบบนี้จะช่วยให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะเราไม่ต้องทำใบมอบอำนาจ แล้วก็ไม่ต้องไปรับรองลายเซ็นที่สถานทูตเยอรมัน แล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าแปลเอกสารอีกหนึ่งอย่าง เราก็จะลดค่าใช้จ่ายก็คือลดค่าใช้จ่ายในการที่เราไม่ต้องทำใบมอบอำนาจ แล้วก็รับรองลายเซ็นนั่นเอง เพราะว่าเราได้เซ็นแล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็ขอทำเรื่องที่ประเทศเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาทำเอกสารทำวีซ่าแต่งงานที่เมืองไทยนะคะ เพื่อที่จะยื่นขอแต่งงานที่เยอรมันเนี่ย เราก็ต้องยื่นเอาไม่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำขอใบนัดแต่งงานที่เยอรมันนั่นเองนะ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะมายื่นเอกสารเองที่ประเทศเยอรมันนะคะ เราก็ต้องทำใบมอบอำนาจแล้วก็เซ็นรับรองลายเซ็นด้วยตัวนี้นะอ่าแล้วเราจะประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย